ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชุดหมีนะคะ เนี่ยบอกเคล็ดลับนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดหมี นะคะ เราแก้ไขปัญหาของเขาคือ สมมุติว่าจ้ำสูทจ้ำแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วทีนี้มันล้างลงไปข้างล่างอะค่ะ ให้เราแก้ไขโดย ไม่ต้องไปตัดเป้านะคะ เป้าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าของเขาหลวมให้สังเกตนะคะให้สังเกต ว่า ยางยืดตรงเนี้ยที่บล็อกหลังของเขาหลวมหรือหมดสภาพหรือเปล่านะคะเพราะว่าเป้า ถ้าเราเอาเข้าผิดหมายถึงว่าถ้าเราไปตัดผ้าอะไรของลูกค้ามันจะล้างนะคะล้างนี่ถ้าชุดหมีถ้าล้างก็คือใส่ไม่ได้เลยนะคะนั่งไม่ได้เลยนะคะนี่แหละ ให้เรามาจับสังเกตนะคะถ้าเขาบอกว่าเป้าตก ของชุดหมีนะคะสำคัญต้องโฟกัสไปดูที่ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะ อย่าง เสื้อตัวเนี้ยจำสูตรตัวเนี้ยของ ชุดหมีตัวเนี้ยเขา ลูกค้ามาปรึกษาว่า เป้าลังนะคะเป้ามันลงไปหย่อนทีนี้พอช่างซ่าจับยางยืดหมายถึงจับผ้า